สวัสดีนะคะขออนุญาตกินน้ำก่อน มีการเรียกร้องมา ให้แม่พูดถึงเรื่องประเด็น ที่ ผู้นำองค์กรจะปลดศิลปินในวง อันนี้ จริงๆแล้วเรื่องนี้แม่เคยรู้มาก่อนแล้วนะ แม่เคยรู้ มานานแล้วล่ะตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ก็ต้องชื่นชมเจ้ที่เขา ปล่อยเขาไม่ค่อยอะไรมากมายคือเจ้เนี่ย พูดถึงการที่อยู่ร่วมกับคนในองค์กรหรือลูกทีมเขาแม่บอกได้เลยว่าเจ้เป็นคนที่ แฟร์ที่สุด พอมีอะไรเขาจะไม่พูดไม่อะไรเขาจะนิ่งนิ่งนิ่งเขาก็จะดูพฤติกรรมไปเรื่อยๆถ้าเมื่อไหร่ที่เจ้บอกว่าปลดนั้นคือแกไม่ไหวแล้ว <laughs> อันนี้แม่รู้ไม่ใช่ว่ามาพูดเอาใจเจ้นะ อันนี้พูดในหลักความเป็นจริงเพราะว่าศิลปินที่ดื่มในองค์กรอ่ะมันมีจริงๆแล้วมันก็มีเหตุอยู่ช่วงหนึ่งแต่ก่อนเขาบอกว่า ไม่ให้ถ่ายคลิปแต่ก่อนนี้ให้ถ่ายได้หมดเลยข้างหลังเวทีหน้าเวที จนมีวันหนึ่งเจ้บอกไม่ให้ถ่ายแล้ว ไม่ให้ถ่ายแล้ว บางคนก็มองไปว่าถ้ามองมันก็มองได้หลายมุมโอ้กูเมื่อยได้กูเจ็บแข้งเจ็บขากูก็ต้องยืนแล้วกูนั่งไม่ไหวแล้ว นะคะ ถ้ามองว่า เจ้โหดเว้ยไม่ยอมให้ ถ่ายข้างหลังแล้ว แล้วจะเอาอะไรไปทำกินบางคนอยู่ในองค์กร ไม่รู้จะเอาอะไรมาทำคอนเทนต์ช่วงนั้นก็มีคนแบบบ่นกันงอดงอดแงดแงดว่าไม่ให้เขาถ่ายแล้วจะให้เขาไปถ่ายอะไรวะไม่ให้ถ่ายข้างหลังให้ไปถ่ายแต่ข้างหน้าตอนนั้นเนี่ยมีหลายคนที่ตำหนิเจ้ก็ไม่น้อยแม่ก็ยังมาช่วยเขาอธิบายณวันนั้นแต่ไม่รู้ว่าคลิปนั้นยังอยู่หรือเปล่าเพราะตั้งแต่โดนรายงานช่องกูก็ทิ้งลบคลิปไปก็ไม่น้อย <laughs> นะคะโอเคประเด็นนั้นตกไปนะคะแล้วก็ คำว่าศิลปินเมา มันมีจริงๆในองค์กร ของเจ้เนี่ยแม่ไม่อยากเอ่ยชื่อเขานะคะแต่เจ้เขาเป็นคนที่ ใจดีแกใจดีเรื่องแกใจดีกับคนในวงแกใจดีจริงๆนะแต่กับคนนอกแกก็ใจร้ายอยู่เหมือนกับแม่แกก็ใจร้ายแต่เราก็เข้าใจแหละการที่เขามีคนในองค์กรเขาก็อยากให้คนในองค์กรเขาได้กินอิ่มนอนหลับ ส่วนคนอื่นคุณไม่ได้ไปช่วยเขาคุณมาเกาะกระแสเขาและคุณก็มีอยู่มีกินอันนี้ก็ยอมรับอยู่แต่ว่าแม่ต้องออกตัวนิดนึงกูมาเกาะกระแสกูก็ให้เขานะอันนี้กูสำหรับแม่หญิงคนอื่นแม่ไม่รู้แต่แม่หญิงให้ค่ะเกาะกระแสก็ให้ตังค์นะคะ โอเค ผ่านไป เรามาเข้าประเด็น คำว่า คนในองค์กรศิลปินจะต้องถูกปลด มันคงถึงเวลาแล้ว เพราะว่าเจ๊แกก็ไม่ไหวแล้ว มันเป็นมานานลูกทุกคน บางคนด้านหน้าดูดี ใช่ใช่ใช่หลังเวทีมุนอุยปุยค่ะอิลีอิลีอิลีมีจริงๆค่ะ เพราะว่าแม่คนข้างในน่ะมาเล่าให้แม่ฟัง แต่แม่ไม่สามารถพูดออกสื่อได้ แต่แม่ก็รอวันนี้แหละรอวันที่เจ๊เขาตัดสินใจอะไรแบบนี้แม่ก็พูดไม่ได้ ตอนที่ว่าแม่ยังคุยกับเจ๊ตอนนั้นแม่ก็ไม่กล้าพูดเรื่องนี้ แม่ก็เก็บไว้ในใจ แต่ก็คิดว่าสักวันหนึ่งมันต้องจบละมันต้องลงเอยแบบนี้ เพราะว่าเจ๊เขาเป็นคนที่ให้โอกาสคน เวลามีคนไปฟ้องว่าคนนั้นดีไม่ดี เจ๊แกจะไม่พูดอะไรนะ แกต้องสืบ แกไม่ได้เชื่อใครง่ายๆนะเรื่องว่า ถ้ามีคนมาฟ้องว่าคนในองค์กรมีปัญหาทะเลาะกันนู่นนั่น แกจะไม่ตัดสินทันที แกจะสืบอยู่นั่นแหละสืบของแกสืบไปสืบมาสืบ แล้วแกก็ลืมไปเลย จึงไม่มีการโทษทันหรือทำโทษใคร เพราะว่าแกทิ้งไปเรื่อย หมายความว่าปัญหามันไม่ได้รับการแก้ไขถูกจุดทำให้มีเกิดการอิจฉาริษยา ใครจะดื่มใครจะอะไรก็ทำไปฉันถือว่าฉันเป็นเบอร์หนึ่งหรือฉันเป็นคนสำคัญ ฉันอยากดื่มอยากกินมันก็ยุ่งกับฉันไม่ได้ มันกับมูลอุยปุยไปเรื่อยๆ มันจึงเกิด บ่มันแนมหนากัน เบะปากใส่กันแน่ โพดแซะกันแน่โน่นนี่นั่นมันนี่ก็คือตรงนี้มันจะเป็นจุดบอดล่ะ สำหรับแม่มองไปที่เจ้นะ คือแกไม่ แกมัวแต่สืบนะสืบไปสืบมาก็แล้วกันไปอย่างสิคือเล่างานหลายแล้วบ่มีเวลามาตัดสินหรือมาเอิ่นมาคุยสิเพราะถ้าพูดไปเอาตรงๆ ถ้าคนที่มีปัญหาเป็นคนที่ กำลัง มีเขาเรียกว่าเด่นอยู่ในวงน่ะ แกก็ทำไม่ได้ ถ้าพูดไปเดี๋ยวกระทบ องค์กรน่ะ เราก็ต้องปล่อยไป ปล่อยยังไงปล่อยไปก่อน <laughs> ปล่อยไปก่อนเขาก็บางคนมันก็ได้ใจไง ว่าเออนี่ขนาดกูทำแบบนี้ องค์กรเขายังไม่ว่าไม่แตะอะไรกูเขาก็เป็นจองหองคองขนไป มันก็เกิดเป็นกลุ่มอิทธิพลเล็กๆขึ้นมาในองค์กร แม่เชื่อว่านี่กูวิเคราะห์ไปตามทั่วทีปทั่วแดนกันแล้วกัน ไม่ต้องมาเอาสาระกับแม่ก็ได้ แต่ที่แม่พูดเคยมีคนมาเล่าให้แม่ฟังเมื่อปีที่แล้ว เพราะเขาอยู่ในนั้นเขาจะเห็นทุกอย่างเลย แล้วก็ ถ้าหากวันนี้เจ๊จะต้องเอาใครออกอ่ะ แม่ก็มองว่า มันคงแกคงไม่ไหวแล้ว แต่เจ๊เป็นคนที่มีอะไรแกจะไม่พูด แต่แกจะหาใครสักคนเข้ามา นี่คือความฉลาดของเขาแล้วก็เขาแบบว่าเขาจะไม่พูดอะไร เมื่อเขาได้คน อีกคนมาทดแทนแล้ว ถ้ายังไม่ปรับปรุงมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง นี่คือคำว่าเจ้นะคะ แล้วก็ ตอนแรกแม่คิดว่าแกก็คงไม่อะไรอะไร แต่แกก็วันนี้พอเห็นเขาโพสต์อย่างงู้นอย่างนี้ว่าต้องมีถ้าไม่ได้ทักไปคือคุณไม่ได้ไปต่อ นั่นแสดงว่า ใช่แล้วแหละ มันมี ดื่มเมากันโอ้ยขึ้นล่องขึ้นรับนี่เสียงแตกเสียงเพี้ยนเสียง โอ้ย <laughs> มีค่ะมีถ้าทุกคนไปย้อนดูที่ผ่านมา ว่ามีใครบ้างที่ดื่มในนั้นน่ะมีอิหลีค่ะถูกต้องแล้วล่ะ ทีนี้เราเป็นคนนอกเราก็ไม่ได้มีความแม่ออกตัวไว้ก่อนแม่ไม่ได้มีปัญหากับคนที่จะถูกออกหรือคนที่ดื่มอะไรอยู่ในนั้นแม่ไม่เกี่ยวกับพวกเขานะเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาล่ะ เขามีเงินน่ะเขามีเงินFC ให้เงินเขาเขาจะกินจะดื่มมันก็เรื่องของเขาแต่บางครั้งการทำงานมันเกิดความเสียหาย ขึ้นบ่ได้แบบเมาน่ะนะ <laughs> บางคนนี่ว่าแต่งหน้าบ่ทันมันไม่ได้แต่งหน้าไม่ทันละค่ะมันเมา เบิดสภาพค่ะ หรือบางคนบอกว่าหลับลืมมันไม่ได้หลับลืมมันเมา ขึ้นบ่ได้ค่ะ <laughs> แต่ว่าเจ๊แกดีอย่างแกไม่เอาลูกน้องมาประจานแต่แกให้ใครออกก็คือออกไปแกจะไม่มาพูดว่าวันนั้น คุณผิดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คือเพิ่นสิบ่ประจานดอกเพิ่นก็ให้ออกไปตาม <laughs> แล้วแต่เลยตาม มารยาทเนาะในการที่ คือไปก็ไปดีๆมาก็มาดีๆสิไปก็ไปดีๆแต่ว่าทุกอย่างมันก็มีเหตุและผลทั้งหมดทั้งมวลแม่มองว่าเจ้เล่าในการดูแลองค์กรหรือทีมงานของเราเล่าใจดีที่สุดแต่บางครั้งคนข้างนอกเหมือนยูทูบเบอร์สายนอกอย่างแม่เนี่ยอาจจะโดนแกรายงานนู่นนี่นั่นมันแกก็มีสิทธิ์ แกก็ต้องรักษาผลประโยชน์ของแก มันเป็นสิทธิ์เขาเรียกว่าทรัพย์สินทางปัญญาพวกเรามาเกาะเขา แต่บางทีก็ อันช่างมันเถอะผ่านไปแล้ว และวันนี้แม่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเจ้นะคะแล้วก็แม่ก็ที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีหรอกแต่ว่าแค่เราโดนเจ้รายงานอันนั้นก็จบไปแล้วก็ลูกๆก็ ส่วนมาก FC ก็เป็นของเจ้ทั้งนั้น เอ้าเดี๋ยวก็จะมีคำถามว่าเอ้าในเมื่อเจ้เขาก็ไม่เอาช่องแม่แล้วคนในองค์กรเขาก็เกลียดแม่ทุกคนทำไมแม่ยังมาพูดถึงเขาอยู่เรื่อยๆแม่ไปไม่ได้เพราะว่า FC เขาอยู่กับแม่ อิหลี FC เจ้ FC ลูกอุ๋งอิง แม่จะไปยังไง ในยามที่มีปัญหาแม่อยากไปแม่ก็อยากไปนะ แม่ก็ไม่อยากอยู่ทำข่าววงนี้นะ แม่บอกสารภาพเลย แต่ทีนี้ลูกๆอ่ะ แม่ เจ้ทำอย่างนั้น แม่น้องอุ๋งอิงใส่ชุดนี้ คือเขาจะคุยแต่เรื่องวงนี้ แล้วแม่จะไปคุยวงอื่น เขาก็ไม่ฟังแม่อีก บ่เขามาเบิงได้ มัน FC เขาไง เราจะไปยังไง แต่แม่ก็มาได้สติว่า เราผิดกฎเขาเอง เราก็ต้องยอมรับก่อน ถ้าเราไม่ยอมรับ เรา อุ้ยฉันไม่ผิด ฉันถูกทุกข้อ มันก็ไม่ได้รับการปรับปรุงไหมวะ คนเรามันต้องยอมรับตัวเองก่อน ในทุกๆสิ่งล่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนในองค์กร ศิลปินต่างๆ รวมกระทั่ง แม้กระทั่งยูทูบเบอร์ อย่างช่องแม่หญิงก็ต้องยอมรับ ว่าเราทำผิดกฎเขาจริงๆ เพราะเราคิดว่าเขาไม่น่าจะรายงานช่องเรา แต่มันคือกฎ ของ YouTube ถามว่าองค์กรตั้งกฎนี้ไหมแม่มองว่าเขาไม่ได้ตั้ง แต่ YouTube เขาตั้งขึ้นมาว่า อาจจะเคยถูกร้องเรียนมาแหละเพราะ YouTube อ่ะเขา จะถามแล้วว่าเรามีอะไรจะเสนอเขาไหม แม่ก็มองว่าคนที่มีเพลงเขียนเพลงหรือมีผลงานเนี่ยเขาคงใส่ข้อมูลไปว่าฉันต้องการรักษาสิทธิ์ของฉันตรงนี้เพราะนั้น YouTube เขาก็ต้องรับฟัง เมื่อเขารับฟังเสร็จมันจึงเป็นกฎขึ้นมา จัดการคนที่ละเมิดลิขสิทธิ์ของเขา อันนี้เราก็โทษใครไม่ได้ ถ้าเรายอมรับเราก็ไม่มีปัญหาลูกเราจะอยู่กับคนหมู่มากได้สบายสบาย เราก็ไปต่อได้แต่ถ้าเรามาคิดว่าฉันไม่ผิดฉันถูก มันเป็นการบางที เห็นแก่ตัว บางทีแม่หญิงก็เห็นแก่ตัว ถ้าแม่หญิงไม่เห็นแก่ตัวแม่หญิงก็ จะไม่โทษใคร อันนี้เห็นแก่ตัวก็เลยโทษคนนู้นโทษนั่นโทษนี่โทษเจ้ว่าโอ๊ยเจ้มารายงานช่องฉัน อันนี้แม่ก็อาจจะเป็นคนเห็นแก่ตัวก็ได้ ไม่ใช่อาจหรอกใช่แหละ ละโมบโลภมาก แต่การละโมบ บางทีมันอาจจะมีเหตุผลที่ไม่เพียงพอ มันบวกกับความไม่รู้แม่ก็ยอมรับผิดไปเลยว่าจะได้จบกูผิด เห็นไหมพอบอกกูผิดนี่จบเลยไม่มีคำถามตามมาผิดก็คือผิดไงก็จบไหมเขาจะตามฆ่าเราอีกไหมเรายอมรับผิดเขาก็ไม่ตามแล้ว มึงต้องยอมรับผิดแบบนี้มันก็จบเห็นไหมคะเหมือนคำว่าเครือข่ายภาคีหมอลำก็เหมือนกันแล้วก็บอกว่ามีการพาดหัวข้อข่าว ใครต้นห้านฉีกสัญญา2 ล้านโอ้โหมันก็เป็นตายานแต่ว่ามันต้องเข้าไปฟังรายละเอียดปลีกย่อยบางทีสำนักข่าวหรือยูทูบเบอร์อะไรก็แล้วแต่พวกเขาก็ พาดหัวข่าวน่ากลัวน่ากลัว แต่บางที เราก็ลองเข้าไปฟังเนื้อในบ้างดูก็ได้ บางทีเขาคนเรามันก็ต้องมีเทคนิคในการทำ เรียกคนเข้าไปดูนะลูกอาจจะกระทบใครไปบ้าง แต่บางทีมันก็ ก้ำกึ่งนะมันไม่ได้เข้าข้อกฎหมายสักทีเดียว เขาก็ทำให้เขามียอดวิว อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติ อย่างน้อยเขาก็ไม่ได้ฆ่าคนตาย มันแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของใครของมันว่าการที่จะนำเสนอแล้วเราจะใช้หัวข้ออะไรแม่หญิงอ่ะก็ประมาณนี้ตามภาษาแม่นี่แหละเขาหัวข้ออะไรก็ว่ากันไปส่วนว่า เขาจะเอาใครออกยังไงยังไง ก็ติดตามตอนต่อไป แต่แม่พูดได้เลยว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เพิ่งเกิด มันเกิดมานานแล้ว มันเป็นปัญหาซ้ำซาก ซึ่งเจ๊แกแบบรู้มาตลอด แต่แกไม่รู้จะลงยังไง ไม่รู้แกจะจบยังไง แกก็รอเวลาว่า แกจะเคลียร์ยังไงวะกับคน ที่ล้มเหลวหรือเมาบอรับผิดชอบหน้าที่งานเจ้าของเนี่ย ซึ่งแม่จะว่าณวันนี้มันก็มาถึงแล้วเจ้เขาก็ทำตามสิทธิ์ที่เขามีล่ะ เนาะก็เข้าใจตรงกันมัน ถ้าเราทำถูกถ้าเรารับผิดชอบ เราก็ไปต่อได้ เราก็ร่วมงานกับคนอื่นได้ เพราะเรามีความรับผิดชอบ ก็เหมือนอุ๋งอิงนี่แหละ เขาก็ขึ้นทันทุกฉากเขาก็เก่งอ่ะคือเขาไม่ใช่คนดื่มไง <laughs> เขาเป็นคนมาทำงาน คนมาทำงานมันจะไม่มีปัญหา แต่ถ้าคนที่มาไม่รู้จะทำงานคือไม่รู้หน้าที่ตัวเอง คนที่เกิดปัญหาแม่มองว่าสับสนคำว่าหน้าที่ จึงให้เกิดปัญหาตามมา เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดสวัสดีค่ะ